สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจในการทำงานของตัว trimmer กันนะครับ ว่า trimmer เนี่ยเอาไว้ใช้งานประเภทไหนบ้างอ่าหลักๆเลย trimmer จะเป็นงานไม้กับงานปีเนียมครับ เอาง่ายๆเลย เราคุณเคยเห็นกรอบรูปไหม กรอบรูปที่มันเว้าสวยๆน่ะ งานของเขาก็คือว่าตัวนี้แหละครับเป็นตัวทำครับตัว trimmer คุณจะเอาลายลักษณะไหนเนี่ยคุณไปเลือกตัวดอก trimmer ได้เลยว่าคุณต้องการลายหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น หรือขอบโต๊ะงานไม้อะที่มันปกติที่เราตัดไม้เนี่ยมันเป็นขอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะแต่ว่าเราจะลบโค้งให้ขอบมันมนเนี่ยตรงนี้เราก็ใช้ดอกที่เป็นลบโค้งเนี่ยขอบมนเนี่ยงานตรงนี้ก็สามารถทำได้ครับตรงนี้ครับส่วนงานปีเนียมช่างก็จะไปลักษณะคือจะไปเซาะ เซาะกัดร่องครับเพื่อจะฝังพวกอ่ากรต่างๆของปีเนียมครับตัวนี้ก็ไปใช้ตัว trimmer เป็นตัวทำงานเหมือนกันครับตรงนี้ครับ ดอก trimmer จะมีเยอะมากครับไม่ต่ำจริงๆแล้วไม่ต่ำกว่าอ่าหลอกเป็นเป็นร้อยร้อยชนิดเลยครับขึ้นอยู่กับการกำหนดของช่างว่าช่างชอบลายประเภทไหนครับนั่นเองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคยเห็นไหมครับบานประตูใหญ่ๆครับ ที่มีแกะตัวรูปดอกกุหลาบดอกมังกรตัวมังกรอะไรลักษณะแบบนี้ครับก็มาจากเจ้าตัว trimmer นี่แหละครับเป็นตัวเป็นตัวสร้างลายขึ้นมาครับตัวนี้ครับ ครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นี่นะครับมีอะไรสอบถามมาในเพจของตัวเคสได้นะครับว่าสินค้าตัวไหนเหมาะกับงานประเภทไหนผมมีคนคอยตอบให้ครับ